สวัสดีค่ะนะคะผู้ชมนะคะวันนี้แอดมินก็จะมาสรุปหวยลาวนะคะรวมเซียนแบบ ชุดคัดเน้นๆนะคะเอากลับไปเบิ่งน้ำกันหกคู่เด่นนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะนะคะสรุปหวยลาวนะคะ รวมเซียน วันที่สิบสามนะคะวัน วันจันทร์นะคะผู้ชมเนาะสรุปหวยลาวโค้งสุดท้ายนะคะ งวดนี้นะคะเลขตัวใดนะคะคาดคาดนะคะ ตัวเลขเจ็ดนะคะผู้ชมงวดนี้เจ็ดกับหกนะคะ เพราะว่าเลขเจ็ดเลขหก กลับมาเบิ่งของเซียนๆกันก่อนนะคะผู้ชมเนาะของ บางครั้งเราก็ดูคลิปไม่หมดนะคะ ก็ ของพ่อเฮงนะคะมีเด่นสูตร สาม สองนะคะมีศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก ศูนย์ สี่ สาม ห้า สาม เจ็ด สาม หก สาม สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด สอง หกและสอง สี่นะคะอันนี้เป็นของพ่อเฮงนะคะสูตรหลักสิบหลักหน่วยนะคะของคนนะคะ แล้วก็ของเอ่อเส้นใบนะคะเส้นใบเฮเด่นเจ็ดหรือเจ็ดชนกันนะคะศูนย์นี่หน่อยนะคะศูนย์นี่จะมีแต่ของเส้นใบนะคะเด่นสุเด่นเจ็ดร่องศูนย์นะคะ เจ็ดสี่เจ็ดเก้านะคะร่องศูนย์ก็มีศูนย์หนึ่งและศูนย์หกนะคะส่วนล่างหกเจ็ดและเก้าสอง อ่าสองเจ็ดนะคะชุดสี่ตัว สองตัวบนนะคะเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งชุดสามตัวเก้าศูนย์หนึ่ง ของเซียนใหม่นะคะของเซียนใหม่ ของเซียนใหม่นะคะเด่นสามร่องเจ็ดนะคะพันธุ์สามหกสามเก้าเจ็ดสี่และเจ็ดหกตัวกันสามเจ็ดและเจ็ดหนึ่งอันนี้เป็นของเซียนใหม่นะคะ ของส่วนปีไม่ใช่ของส่วนปี ของเซียนเป๋นะคะเด่นหก เพิ่นให้มาตัวเดียวเจ็ดหกสามนะคะหกสามและสองเจ็ดหกสองและสามเจ็ดอ่ะสี่ตัวนะ อันนี้เป็นของเซียนเป๋เพิ่นลดเลขลงเนาะนะคะ ส่วนสูตรเลขล็อกกำลังวันที่เข้ามาบ่อยนะคะของแอดมินสูตรลาวสูตรเด็ดของอ่าเลขล็อกนะคะมีมีเจ็ดมีแปดมีหกมีสามเจ็ดแปดหกสามสามแปดหกเจ็ดเจ็ดสามแปดหกนะคะ อันนี้แอดมินคัดมาจากอ่า อ่าสูตร ลาวเลขล็อกกำลังวันนะผู้ชมเนาะนะคะงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปสี่สามโอ้สามสี่เต็มเต็มนะคะ งวดนี้นะคะแอดมินก็คัดมาให้แค่หกคู่เด่นนะคะหกมาส้นกันที่หกสามและสามหกนะคะ หกสามสามหกส้นกันกับทุกเซียนนะคะของของน้องจ้า ของน้องจ้าก็ให้วิ่งหกตัวเดียวนะคะ หกสาม นี่เป็นของน้องจ๋า เด่นหกหรือเด่นเจ็ดเอาเด่นเจ็ดไปเลยนะคะเด่นเจ็ดนะคะ เด่นเจ็ดนะคะรองหกนะคะมีเจ็ดสามนะคะ งวดนี้แอดมินให้แค่หกคู่เด่นนะคะสามหกหกสามนี่ชนเยอะมากที่สุดทุกเซียนนะคะแล้วก็ หนึ่งหก เจ็ดสี่นะคะเก้าหนึ่ง และสองเจ็ดนะคะ กันนะคะศูนย์หกเจ็ดหก ห้าสอง อันนี้เป็นตัวเด่นนะคะ ผู้ชมนะคะก็ หกคู่เด่นเน้นๆนะคะจนสุดสามตัวนะคะมีเก้า เก้าเจ็ดสี่ เก้าสามหกและก็เก้าหนึ่งหกอันนี้เป็นชุด สามตัวนะคะหลักร้อยนะคะท่านผู้ชมชื่นชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบเราก็ผ่านนะคะอันนี้เป็นแค่แนวทางนะคะผู้ชมเด้อนะคะแนวทางหวยเอดมินคัดมาเน้นๆหกคู่เด่นนะคะมีเจ็ดสาม สามหก หนึ่งหก เจ็ดสี่ เก้าหนึ่งและสองเจ็ดเน้นๆไปที่สามหกหกสามนะคะ อ่าก็ขอไอ้มีโชคมีลาภนะคะขอขอบคุณนะคะผู้ชมที่เข้ามารับชมชมเอื้อยเขียวพารวยคือเก่านะคะ ขอให้มีโชคมีลาภเด้อนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ